ว้า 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 ปวดแขนละ โอ้ยเอ็นอีกแล้ว มามามา ว้าปวดแขนละ เอามามา ปวดแขนพี่น้อง สวัสดี เออสวัสดี เมื่อยพี่น้องเอ้ย auto ตอนนี้เวลาอะไรตีหนึ่งสิบสี่นาทีอะพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เวลา ตอนตีหนึ่งแล้ว โอ้ย โอ้ย พ่อนี่หาวจนได้หาวเลย มันสิบหาวอะไรยังบ่นอนอยู่ auto ไก่กินข้าวซองเถื่อเลย เป็นนางแรงนะ <laughs> กินข้าวหลังเที่ยงคืนหนึ่งกินรอบหนึ่ง auto ก็ยอมนอน นอนก็บ่ได้ปิดไฟเลยพี่น้อง auto นอนเปิดไฟ อืม แม่น ย่านบ่ย่านบ่ลูก นอนบ่ ไฟก็เอานะ เอาแมสมาใส่อะนะไฟ มันแจ้งมันเหลือมตาโพดก็เลยเอาแมสมาใส่ไว้พี่ดอก ยัง เออเออ บอกว่ามาแล้วจะเอาเงินไม่ออกไม่ให้เราจะออกซองอยู่ เดี๋ยวฉันบอกกัน เดี๋ยวฉันบอกอีโน่หรอก ซื้อกบพี่น้องเลย ซื้อกบน้ำอัน คุโน่
ติ๊กไปดู
มาแล้วเดี๋ยวเอาเงินไม่ให้เด้อบ่มีเงินสดเลย
โอเค ไม่เป็นไร
จะออกซองอยู่ เครื่องโลกมันวะ
ยังบ่จักเบิ่งโลดนะติดนะหอดบ่ เครื่องหรือหกหรือเจ็ด
ทั้งนั้นหรือว่ามันเครื่องโลกมันบ่ฮู้มัน
อืม เจ็ดขีดอ่ะเจ็ด
อืมเจ็ดขีดก็ยามสิเดี๋ยวสิแสบบอกมันหรอก
เออ
ใส่มันเครื่องโลกหั่นแหละ <laughs> มันบอกเขาเครื่องโลเนาะ เออ ชาว auto พี่น้องเอ้ย ซื้อกบน้ำคุณโหน่พี่น้อง บ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูก <laughs> ใจคิดว่ามันสิง่าย โอ้ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องโอ้ยยามเช้ายามบ่สวยแล้วพี่น้องเอ้ยเที่ยงแล้วโอ้ยผู้ใดนอนตื่นสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาปลุกเพิ่นพี่น้องมันสวยแล้วก็เลยปลุกเอาก็ได้งอแงบัดนี้
โตเอ้ย
เออ
อุ้ยถอดเบาๆหน่อย
ฟังนี่
ญาติแม่เอาน้องโอ้ย
มึงนี่น้องแน่มึงนี่นะ
สบายดีป่ะลูกในที่นาบักฮามวงแม่กะ
เออห่วงแม่เนาะ
อืม
น้านางว่าสิเอาน้องให้แม่ห่วงเลยวิธีแม่ไว้เลยควงไอ้ควงไว้เลย
แพงน้องดูแพงน้องดู
แพงน้องในตีลูกแพงน้องแน่
แพงน้องไหม
หอมน้องแน่ลูกจุ๊บน้องไว้
แพงน้องไหม
จุ๊บน้องแน่ลูกจุ๊บน้อง
เออ
คือแพงแม่สบายดีแพงแม่แม่แพงงามแพงแม่ไหม
มาถามมันใหญ่นะมาเปรียบเทียบกับน้องนะป้านควายเลยนี่นะควายน้อยเลยว่าตู้เลยนี่นะ
อืม
มันเป็นม้าแล้วอะไรอุ้มมันนะ
อยากอุ้ม
อยากอุ้มนั่น
เออ
น้องว่านี่
เอาเหยียดขาให้น้องอุนั่งเอานั่งเหยียดขาลูก
อืม
เอาเหยียดขาใส่มึงดูเลยเอาเหยียดขาลูก
อืม
กอดเอาน้องกอดเอาน้องลูกกอดเอาน้อง
เอออุ้มน้อง อุ้มน้องกอดน้อง
ก่อนน้องก่อนน้อง
กอดน้อง
กอดเอาน้องแบบซี่
เออ
เออ
คืน
มันกอดน้องกับบ่เป็น
คืนนี่
โอ้ยกล้วยเถานี่มันแพงแท้เด้นี่นะอีแม่คือแพงกล้วยเถาแท้นี่
น้องก็ เมื่อนี่ เอาออกเพราะว่าดีดองดองเอาไปออก
โดนเข็มมาว่านี่ซองเข็มบ่พี่ลอยนะ
ถือพันค้าไว้
เอาถีบหลังนะ
ถือนี่ตายลงเด้อกระแดลงได้นี่มันบ่ได้เบาได้นี่
แห้งเลย
ตีนนี่มันบ่ได้เบาๆได้ตีนนี่ได้
แห้งแต่ได้ตีนอ่าง
ตีนบักอายมึงเด้อเด้อเอาออกขางไปนะเฮ้ย
เอาออกใกล้ๆนั่ง เออเอาข้างนี่
ถือน้องเลยนางมึงเอาคนไปนั่งขางนะ
เออมันเจ็บเลยนะขามันชักยาถึกชักยา
อืม
มึงหันหน้ามาหากูพี่
อืม
อืม
เออนั่งพักนั่นแหละอ่า
นั่นเออหลับมาเบิ่งป้าเออหลับ
พูพู
ทูดูปู
พู
ปู
พู
บักอ้ายตกเบื่อ
ควม ตึม
นี
โอ้ย่ซนหมอนี่นะนอนกลางคืนนอนยามเช้าตกตุ่มรถให้กากแหละ
ดื้อ
พูด
นอน
เทินเทิน
พ่อนเป็นไม่พ่อนแน่นะนะ
นอนข่วงให้ก่อนยัง
เอาผู้เดียวที่นอนนี่
อืม
ที่นอนภายนอนนำมาได้แล้วคะแนนเนาะ
ไปนอนนำบ่ได้หมอนี่นอนแม่ก็นอนอยู่ตีนผู้
นอนอยู่ที่ยังมันยังนอนอยู่มันยัง
มันยังมัดใส่ยันนี่
เออ
โอ้
ผู้พ่อนผู้
พูนพูนเป็นพ่อ
ย้อนยะยะโอ้ยเพิ่นพ่อน เอ้ยบักเฒ่าเอ้ย เฒ่าน้อยเอ้ยบักเฒ่ากล้วย
เห็นใหม่ด้วยเหรอ
เอาเด้อ
เห็นใหม่ด้วย
พ่อพ่อในแม่เบิ่งแน่ มันพ่อเนี่ยได้งามแท้วะ เอาพ่อนมึงดู
หมอนี่เห็นมาแจ้งแม่นบ่
ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องนี่ กินข้าว
เอาเรื่องเขานี่จังแม่นยังโอโล
อ่าถูใจ
ดี
ดี
โอ้ยลูกไว้มันจะกวนไปดีเลย
ดี แก้มน้องบ่ อืออือ อืม
ระวังเด้อนะ
อืม
ตีนถึงนะโอ้ยบัดเลยได้นางอยู่
ขนาดขนาดกูยังบัด
จักอีเฮ็ดหยังเด้
โอ้ยแต่แม่ก็ยังบัดเด้อมึงบ่เบิ่งระวังเด้อ
อยากนั่งตักอีกแล้วอู้อยากอุ้มอีกแล้วอยากอุ้มอีกแล้วแม่นั่งดีๆที่จะให้อุ้มนี่นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆ
เห็นกล้องเหรอ
เอ้ย
เอ้
เอ้
ย
ยยิ้มอีกแม่ ยิ้มอีกเด้อเพิ่นก็ได้
น่ะ
น่า น่า
โอ้ย เท้าหัวใหญ่เท้าดังฮัก
ยากบ่มามื้อนี้มันมีอันมันมีหน้าบ้านมันนอนนี่อยู่หน้าบ้านนั่งอยู่หน้าบ้านพอ
ดีนะอย่าออกมามันบ่สอกัน
อืม
กินดาได้มาสองเถื่อสามเถื่อ โตพันตื่น
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปสำหรับพี่น้องเด้อ
ตักก็นั่งบ่ได้แล้วน้องนี่แท้แล้วแนวนี้
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบาย